รถซีดานสุดยอดนิยม Toyota Altis ทาง ที.อาร์.คาร์มีให้เลือกมากถึง 70 คัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นปี 2016 จนถึงปี 2019 และรุ่น 1.6G 1.8E ใครชอบรุ่นไหน CF รุ่นนั้นกันได้เลยนะคะ แต่วันนี้เยาขอมานำเสนอรุ่นนี้กันเลยค่ะ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 บอกเลยว่าราคาเบามาก เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายนอกและภายในกันเลยค่ะ เราไปชมดีไซน์ภายนอกกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ โอ้โห กระจังหน้า 3 ชั้นแบบนี้ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นก่อนโฉม Minor Change บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ ไฟหน้าได้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ เราไปชมภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องสวยสะอาดค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ พลาสติกด้านหน้าตรงนี้ยังบอกเลยว่าไม่มีรอยกรอบแตกหักแน่นอนค่ะ ใช้งานน้อยค่ะ สำหรับดีไซน์ภายในของ Toyota Altis รุ่นนี้นะคะ โอ้โห พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นหุ้มหนังอย่างดีเลยค่ะ ได้แบบมัลติฟังก์ชันสำหรับคอนโซลกลางนะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆ ดูวินเทจมากๆเลย ตรงนี้นะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ และโครเมียมตรงนี้ด้วยค่ะสำหรับคอนโซลเกียร์ของเขานะคะ หัวเกียร์ไม่มีริ้วรอยรอยถลอกเลยค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ถึง 7 สปีด เบาะของเขานะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยสะอาด บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ สำหรับน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะขยับใดๆเลยนะคะ สำหรับเบาะผู้โดยสารแถว 2 นะคะ นั่งสบายมากๆ เบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ แทบจะไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยค่ะ และสเปซของเขานะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ โอ้โห กว้างมากๆเลยนะคะ หัวเข่าก็ไม่ติด ด้านบนเพดานก็เหลือเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเก็บสัมภาระของ Toyota Altis กันค่ะ บอกเลยว่าเขาขึ้นชื่อห้องเก็บสัมภาระที่กว้างมากๆเลยนะคะ เก็บกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบกันเลยค่ะ เราไปดูยางอะไหล่กันเลยนะคะ นี่เลยเรามาชมดีไซน์ด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ ให้โครเมียมแบบนี้โอ้โห สวยโดดเด่นมากๆเลย และยังไม่พอค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ให้มาถึง 2 จุดเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 คันนี้ ราคาบอกเลยนะคะเบามากๆค่ะ วันนี้ทางที.อาร์.คาร์ขอจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษ ในราคาเพียง 169,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และอย่าลืมเลยว่า Toyota Altis ทาง ที.อาร์.คาร์มีให้เลือกมากกว่า 70 คัน โอ้โห มีเยอะมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบรุ่นไหนคันไหนสามารถ CF คันนั้นได้เลยนะคะ และ Toyota Altis นะคะเราบอกเลยว่ามีข้อดีเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น maintenance ถูก อะไหล่หาง่าย มีศูนย์บริการทั่วประเทศ และใช้งานได้ยาวๆ 10-20 ปีก็ไม่มีพังแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Toyota Altis ของทาง ที.อาร์.คาร์ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0894433774 ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0806588999 ค่ะ หรือทางไปที่เพจ Facebook รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ Line @ที.อาร์.คาร์ ใครอยากชมรีวิวก่อนใคร ดูได้ที่ YouTube รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ และ TikTok รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย